สวัสดีค่ะ มาพบพ้อกับสาวปุ๋ย สาวศรีสะเกษ พลัดถิ่น in Finland สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนเด้อจ้า มื้อนี้สิพามากินตำซั่ว ตำซั่วกุ้ง ใส่ข้าวปุ้น ใส่ขนมจีนนะคะ ใส่ขนมจีน เฮ็ดง่ายๆ พามากิน ยั่วๆ นะคะ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ หมดสู่ผู้สู่คน กินนำกันเด้อจ้า มีแรดิช แรดิชหลายมื้อแล้ว บ่ค่อยกรอบปานใด บ่แม่นบ่ค่อยกรอบดอก สีมันอยากเปลี่ยนน่ะจ้ะ มีสลัด บักหุ่ง บักหุ่งบ่ทันได้ไปซื้อ มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า แซ่บๆ พี่น้อง ข้าวเที่ยง ตุ้ยมันคำใหญ่ๆ คำน้อยบ่แซ่บเลย แต่ต้องคำใหญ่ๆ ฟาดมันเทื่อละสองเลยจ้ะกุ้ง ฝนตกหัวแก่เช้าจ้ะ เฮาก็แจ้งออก แซ่บเลยจ้ะ เคี้ยวเสียงดังก็ขออภัยด้วยจ้ะเด้อ อย่าว่ากัน ว่าสิไปเก็บบลูเบอร์รี่ มื้อนี้ก็ฝนตก บ่ได้ไปเลยจ้ะ บ่ได้ไปจ้อย พอแต่มาตั้งเขาแจ้งออกมากับบ่ายโมงล่ะ หมดเวลาไปแล้วจ้ะ บักนาว บักนาว สะใจมากเลย มาเด้อจ้า แซ่บบ่บอกผู้ใด <laughs> แซ่บอย่าบอกใครเลยนะคะ เหนียวนุ่ม เส้นขนมจีนแห้งของเวียดนามแซ่บอยู่พี่น้อง น้ำลายไหลละสิ อยากนำข่อยติน้อ ข่อยฮู้อยู่เด้ว่าอยากนำข่อย เผ็ด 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 สองไม้สองมือ มือเดียวกินบ่ส่วง มือเดียวบ่ส่วงต้องสองมือเด้อจ้ะพี่น้อง กินบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ กรอบกรอบพี่น้อง ซดน้ำ นัวคัก ขาดไม่ได้คือปลาร้าเลยค่ะ ถ้าขาดปลาร้าเมื่อใดสาวปุ๋ยสิเหมือนชีวิตนี่ มันขาดอิหยังไปจักอย่างหนึ่ง มันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตอะนะจ๊ะ เผ็ด มาอยู่ฟินแลนด์นี่ ปรับตัวหลายอย่าง วัฒนธรรมก็ต่างจากบ้านเฮา อากาศ เวลา ตอนสาวปุ๋ยมาใหม่ๆ ช่วงหน้าร้อนนะจ๊ะ มาถืกช่วงหน้าร้อน ก็เบิ่งเวลา ว่ามันคือบ่ค่ำจักเทื่อ มันก็แจ้งจ่างป่าง แจ้งจ่างป่างก็แจ้งจ่างป่างอีหลีพี่น้อง จนว่าฮอด 6 ทุ่ม ดวงอาทิตย์มันจั่งลง ก็สงสัยว่านาฬิกามันบ่ตรงบ่ หรือจั่งใด ว่านาฬิกามันบ่ตรงนะจ๊ะ ที่ไหนได้ ช่วงหน้าร้อนมันสิเป็น ดวงอาทิตย์มันสิบ่ลงง่าย มันสิบ่ตกง่าย มันสิแจ้ง แจ้งจนฮอด 6 ทุ่มพู้นล่ะจ้ะ บ่ฮู้เวลานอนเลยจ้ะ มาใหม่ๆ นอนบ่หลับ มันนอนบ่หลับเลยพี่น้อง มันแจ้ง ก็สงสัยก็ว่า ถามแฟนว่า เธอเป็นหยัง นาฬิกาเธอมันบ่ตรงบ่ มันคือจั่งบ่มืดจักเทื่อ ลาวก็หัวเราะนะ หัวเราะบอกว่า ลาวก็บอกว่าหน้าร้อนมันสิเป็นแบบนี้ ดวงอาทิตย์บ่ตกง่าย 6 ทุ่ม นี่ล่ะเขาเอิ้นว่า ดินแดนพระอาทิตย์เที่ยงคืน ตกเที่ยงคืน นอนไปคราวหนึ่ง ตี 4 ตี 5 นี่ มันขึ้นมาแล้วเด้ ดวงอาทิตย์ขึ้นมา แจ้งสว่างค่ะ แจ้งจ่างป่างบัดนี้ ต้องพยายามนอนให้หลับ ช่วงแรกๆ เดือนแรกอะ อาทิตย์แรกอะ นอนบ่ได้ดอกพี่น้อง มันสับสน สับสน บ่ฮู้ว่ายามใดยามกลางเว็น บ่ฮู้ว่ายามใดยามกลางคืน บ่ฮู้ว่าเฮาสินอนยามใด มันนอนบ่หลับอะจ้ะ แซ่บ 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 กุ้งก็หวานหวาน ยามหนาวก็หนาวคักเด้ ฟินแลนด์ ยามร้อนก็นอนบ่ได้เด้จ้ะ ร้อนคัก ได้เปิดประตูนอน พัดลมก็เครื่องน้อยๆ พัดฮอดขนหน้าแข้งก็บ่ปลิว <laughs> สิเว้าความตลกให้ฟัง มื้อหนึ่งก็อยากร้องคาราโอเกะ ไปนั่งร้องในครัว ก็ย้านผัวด่า จอบซ้ายจอบขวา ผัวก็ว่า เบาๆ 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 พอแต่ว่าเบาๆ ได้ครับ สาวปุ๋ยก็เข้าไปในห้องซาวน่าเลยจ้ะ ห้องซาวน่าน่ะ ห้องอบโตนะจ้ะ แต่บ่ได้เปิดเด้ บ่ได้เปิดว่าเฮาสิอบโตเด้ เปิดประตูเข้าไปปุ๊บ ได้ไมโครโฟนอันหนึ่ง ไมค์บลูทูธนะจ๊ะ โทรศัพท์ ก็ไปร้องผู้เดียวเซ้ย พุ้นล่ะในห้องซาวน่า ครึ่งชั่วโมงออกมาเหงื่อแตก <laughs> แต่อยากหัวคือหยังนี่พี่น้อง นำสาวปุ๋ยเป็นคนมักม่วนนะจ๊ะ อยู่บ้านก็สิมักร้องเพลงเด้ มักร้องคาราโอเกะ เป็นคนมักม่วน เฮามาอยู่แบบนี้ เฮาบ่มีหมู่ เฮาก็อาศัยเสียงเพลง อาศัยอยู่กับโทรศัพท์ อยู่กับโทรศัพท์ เฮาก็สิผ่านไปมื้อๆ โทรศัพท์เป็นเพื่อน เป็นเพื่อนที่แก้เหงาได้ตลอดเลยอะจ้ะ อยู่ได้ก็ย้อนโทรศัพท์พี่น้อง ถ้าบ่มีโทรศัพท์สาวปุ๋ยตายแท้ ใจขาดคักๆ ป๊าด แสบปาก เผ็ดปากบานเลยเนี่ย โอ้ย กินไปกินมาปากสิเริ่มโป้แล้วจ้ะ มันเผ็ด <laughs> นัวคักนัวแน่ ม่วนใส่คักๆ ผักคำสุดท้าย โอ้ อิ่มแล้วพี่น้อง บ่อิ่มก็บ่ได้ มันหมด <laughs> สำหรับคลิปวิดีโอนี้สาวปุ๋ยกะสิได้ลาไปก่อนเด้อจ้ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้สาวปุ๋ยแหน่ เป็นกำลังใจให้สาวศรีสะเกษพลัดถิ่น in Finland เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่ง เข้ามาติดตาม ให้กำลังใจสาวปุ๋ย จั่งพ้อกันคลิปวิดีโอหน้าเด้อจ้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ